เทศกาลน้ำแข็งและหิมะนานาชาติฮาร์บินครั้งที่ 39 เริ่มต้นขึ้นแล้ว ที่เมืองฮาร์บินมณฑลเฮหลงเจียง ทางเหนือสุดของจีน ฮาร์บินเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อด้านศิลปะจากน้ำแข็งและหิมะ แม้ว่าอุณหภูมิจะติดลบ 20 องศาเซลเซียส แต่ผู้คนใน "เมืองน้ำแข็ง" แห่งนี้ก็ยังสนุกกับการท่องเที่ยวและกิจกรรมฤดูหนาว ที่ถนนจงหยาง ถนนที่เก่าแก่ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเมือง นักท่องเที่ยวจะพบกับประติมากรรมกระต่ายหิมะสูง 8 เมตร นอกจากนี้ยังมีทีมสมัครเล่นอีก 30 ทีมกำลังสร้างประติมากรรมจากก้อนน้ำแข็งขนาดใหญ่ นักท่องเที่ยวบอกว่า วัฒนธรรมเกี่ยวกับน้ำแข็งและหิมะไม่ค่อยมีให้เห็นในภาคใต้ มันน่าตื่นเต้นมาก นอกจากนี้ยังมีการจัดการแข่งขันประติมากรรมน้ำแข็งที่สวนเส้าหลินที่อยู่ใกล้ๆ ปีนี้มีการจัดแสดงงานประติมากรรมน้ำแข็งให้นักท่องเที่ยวได้ชมเกือบ 300 ชิ้น
因为这是竞技类的比赛嘛，
ผู้เข้าแข่งขันบอกว่า ผู้เข้าแข่งขันต้องสร้างผลงานจากก้อนน้ำแข็งอย่างรวดเร็ว
因为在短期内需要完成一个带状的必要速度。
โดยเขาสร้างสรรค์ปลาทอง 2 ตัวด้วยความหวังว่าทุกอย่างจะราบรื่นในปีนี้
今年的作品做两条金鱼，为了就是今年顺风顺水吧。
นอกจากนี้นักท่องเที่ยวจะได้เพลิดเพลินกับกิจกรรมต่างๆ อาทิที่สวนสนุกฮาร์บินไอซ์สโนว์เวิลด์มีทางน้ำแข็งที่ยาวกว่า 500 เมตร ที่ Sun Island Snow Expo นักท่องเที่ยวจะได้เพลิดเพลินกับการสร้างประติมากรรมหิมะด้วยตัวเอง และที่พิพิธภัณฑ์ขั้วโลก มีการจัดแสดงเพนกวินแอนตาร์กติกให้ชมอย่างใกล้ชิด เทศกาลน้ำแข็งและหิมะนานาชาติฮาร์บินมีขึ้นตั้งแต่ปี 1985 ปีนี้จัดเป็นปีที่ 39 กิจกรรมมากกว่า 100 กิจกรรม เช่นสวนสนุกน้ำแข็งและหิมะ 3 แห่ง และมีเส้นทางการท่องเที่ยวน้ำแข็งและหิมะ 10 เส้นทาง เพื่อมอบประสบการณ์และการผจญภัยที่สนุกให้กับนักท่องเที่ยว